รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการนี้ดำเนินการถ่ายทำภายใต้มาตรการควบคุมโรคและข้อกำหนดที่ออกตามความในมาตรา เก้า แห่งพระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
รอบจานรอบโลก
อาหารพื้นถิ่นแบบนี้ขายความเป็นถงลี่เนี่ยแหละ ตรงนี้เขาเรียกว่าชุดน้ำพริกสวรรค์บันดาล หน้าตาเป็นแบบชาววังเลยอะ
แล้วดูสิ ดูดิ
หมึกกล้วยจะทำเมนูเด็ดๆของที่ร้านเลย คุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
คุณนิรุตสวัสดีครับ
พี่เอ๋สวัสดีครับ
คุณผู้ชมกำลังชมรายการรอบจาน
รอบโลกครับ
รายการที่นำเสนอความอร่อย และก็เรื่องราวสนุกๆรอบจาน
ไม่ว่าอะไรที่อยู่บนจานในรอบโลกใบนี้จะนำเสนอให้กับท่านผู้ชมครับ
คุณผู้ชมวันนี้เรามีสามช่วงเด็ดๆนะฮะ แต่หนึ่งช่วงแน่ๆคือช่วงเข้าครัวคุณผู้ชมต้องติดตามชมให้ได้เพราะมีความเจ๋งอย่างนี้ ตึง
ขนมจีบปลาหมึกนึ่ง
ใช่แล้วครับ
ทำไมน้ำแข็งยังอยู่อ่ะ <laughs> นึ่งแล้วยังไงน้ำแข็งยังอยู่
อันนี้เป็นอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับคุณผู้ชมครับ
อ๋อไม่
นี่นะฮะนี่
อันนี้คือต้องสดนะเพราะมีน้ำแข็ง
นั่นแหละคุณผู้ชมนี่วันนี้เรามีเรื่อง
โอ้โห
ครอบครัวเจ๋งๆนะครับสามเบรกรับรองว่าเข้มข้นแน่นอนครึ่งชั่วโมงห้ามกระพริบตาเด็ดขาดกับรอบจานรอบโลกครับ
งั้นเราเข้าครัวหนึ่งของโลกใบนี้ครับ
สนับสนุนโดย Imageholiday ไทยมีดี ดอท คอม ช่วงอร่อยรอบจาน หลากหลายความอร่อยกับอาหารจีนตำรับถงลี่ไม่กินไม่ได้แล้ว อร่อยรอบจานเราอยู่กันที่เมืองถงลี่ประเทศจีนกับอีกหนึ่งโรงน้ำชาเก่าแก่อย่างนานหยวนทีเฮาส์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นโรงน้ำชาแห่งแรกของเจียงหนานที่มีอาหารท้องถิ่นที่มีรสชาติเป็นเอกลักษณ์แฝงกลิ่นอายของความเป็นถงลี่อย่างเต็มเปี่ยม
เดินตามกลิ่นมานี่ไงเจอแล้ว
โอ้โหน่ากิน
สุดยอดเลย
ไม่ก็มา
นั่นไม่รู้เหมือนกัน
โถ่ก็เดินมานั่งกินซะเลยแหมพี่เอ๋หิวอยู่ด้วยอือ
โอ้โห
ปลาดุก
ใช่เหรอ
หมูต้มถั่วแบบโบราณ
โอ้โหเยอะแยะ
ดูอะไร
นี่ เปล่าผมผมมีชาไว้
อ๋อ
ชานี้เป็นชาพื้นถิ่นที่นี่นะฮะทานแล้วเขาบอกว่าคิดถึงฤดูใบไม้ผลิเลยนี่เป็นชาเขียวที่รสชาติดีมากนะครับ
นี่ อืม อร่อยมาก
อืมอันนี้ก็อร่อยอร่อยจริงไม่พูดเล่นข้างในมันมีมีใต้ขนมเปี๊ยะหรืออะไรทั้งอย่าง
มัน มันหวาน
เนียนๆอืมอร่อย
ก็เป็นขนมหวาน
ทานกันน้ำชานะคุณผู้ชมฮะ
อืม
คุณผู้ชมครับถงลี่ หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านที่มีเสน่ห์มากแล้วก็ อยู่กันมาหลายต่อหลายปีแล้วก็อาหารพื้นถิ่นแบบนี้ก็ยังต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่นะครับขายความเป็นถงลี่เนี่ยแหละอาจจะไม่ดูลักษณะเหลาหรือภัตตาคารรุ่นใหม่ๆนะฮะที่เป็นภัตตาคารรุ่นเก่าเลยต้องบอกว่านี่ด้านหน้าเนี่ยล่องเรือเทียบเรือปุ๊บด้านล่างก็มีนี่เลยกาน้ำร้อนชงน้ำชา ด้านบนก็เป็นภัตตาคารชั้นสองแบบนี้นะครับ ปลามา
ยกออกมาดูซิ
อ่ะเชิญครับ
เว้ยปลาดุกก็เปล่า
ไม่ดุไม่ดุจริงๆฮะ
แต่ก็ไม่น่าจะมีนะ หืมเหนียวด้วย
ไม่นี่เลยเป็นหน้าตาเป็นปลาหนังนะครับ มันหนึบหนึบหนังมันหนึบหนึบ
ปลาพะโล้หนึบ
เนื้อมันไม่ใช่ปลาดุกใช่เนื้อมันแบบ ไม่ได้แข็งมากแล้วก็รสชาติดีฮะรสชาติดี
ไม่ใช่ฮะ เพราะปลาดุกจะตัวไม่อ้วนกลมอย่างนี้
มันหวานมาแล้วก็เค็มตามมันเหมือนกับคล้ายๆพะโล้แต่ว่ามันมีกลิ่นขิง
เออ
มีกลิ่นขิงกลิ่นกระเทียมฮะอร่อยใช้ได้ฮะคุณผู้ชมท่านนั่งดูอยู่อาจจะสงสัยเอ๊ะอาหารมื้อนี้จะเลี่ยนไหมอันนี้ผ่านไม่เลี่ยนแน่นอนอันนี้ผ่าน
ไม่เลี่ยน สองละ
นะฮะเดี๋ยวชิมไข่หน่อย
โธ่
ไข่นี้ก็อร่อย คือมันเค็มไม่เลี่ยนอ่ะคุณผู้ชมทานกับข้าวกำลังดีเลยฮะ
อันนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากว่าต้นกระเทียมผัดเฉยๆกับใส่พริกแห้ง
เหรอ
จริง
ไม่มีอย่างอื่นเลยเหรอ
ไม่มีอะไรเลย
เนื้ออะไรไม่มีเลยเหรอ
มังสวิรัติเลยอันนี้
มันไม่เหมือนต้นกระเทียมอ่ะมัน
ไม่ใช่
ต้นอะไรอ่ะมันมันอ่ะคุณผู้ชมเป็นหัวอะไรทั้งอย่างฮะรสชาติมันมันไม่เหมือนหน่อไม้ด้วย <laughs> คนละอย่างเหมือนอาร์ติโชกอะไรเงี้ยลักษณะนั้นนะฮะอร่อยดี อืม อร่อยอ่ะอันเนี้ย <laughs> ขาหมูอร่อยมากหนึ่งก็คือหอมสองก็คือมีเค็มแล้วก็มีหวานตามรสชาติไม่ได้แบบแปลกจากขาหมูที่เมืองไทยมากนะครับ
ขาหมู ใส่กระทะใส่น้ำลงไปนิดหนึ่งแล้วก็พริกไทยใส่แล้วเขย่าเขย่าเขย่าแล้วยกขึ้น
อืม จานนี้กลับ ดูรสชาติเบาที่สุดนะ
เบา
เป็นกุ้งที่เบาที่สุดแต่ว่าหอมอย่างที่คุณนิรุตบอกคือพริกไทยเท่านั้นตัวอื่นก็เบากว่าเจ้าเป็ดเจ้าอะไรหมดเลยทานเล่นๆสบาย
เบา
เนื้อเหมือนปลากุแลไหม
อือฮึ
ไม่เหมือน
กุแลมันเป็นกระเบนเลย
นะฮะ
กระเบนตัวเล็ก
แต่เป็นปลารสชาติดี เนื้อดีโอเคครับ
ไม่มีกลิ่นอะไรเลย
อืม
ทานไปไม่ทราบว่าทานปลาแล้วกัน อันเนี้ยยังมีคาวของปลา มากกว่า
ปลานี่ผมว่า
อือฮึ
เขาทำไว้สำหรับทานกับข้าวนะรสชาติเค็มแล้วก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเลี่ยนแต่นี่ไม่มีอะไรเลี่ยนเลย
อือฮึ ไม่ผม ผมใส่น้ำซอสซีอิ๊วลงไปเมื่อกี้เลยเค็ม
อ๋อครับ ไม่มีอะไรเลี่ยนเลยคุณผู้ชมฮะสบายมากสำหรับมื้อนี้โอเคมากแล้วก็ทานแล้วรู้สึกได้เลยว่าคนสมัยก่อนที่อยู่เมืองนี้เขาทานอาหารแบบไหนกันถึงส่งลูกหลานไปเรียนเป็นจอหงวนกันเยอะแยะเรียนหนังสือเก่งขนาดนี้
พี่เอบอกทานว่าไม่มีอะไรเลี่ยนเลยแต่ทานไปสักพักมันจะเลี่ยน
เพราะ
หมดไง
เรียบ
เลี่ยนเตียนเลย
<laughs> เลี่ยนเลยเลี่ยนเปลี่ยน